ขาวในท้อง4 เดือนแล้วเนาะครับอันนี้เอื้อนว่าเล็บหยังครับเนี่ยครับ
ค่ะ จักและเด้อบัดเนี่ย
เล็บงามงามครับ อันนี้คือเล็บบ่ได้แต่งเลยได้ครับ
เด้อ เป็นเรียบลายเถี่ย
แมนครับ อันนี้คือบ่ได้แต่งเลยได้ครับ
ลายงามเถี่ย
คือมันเป็นลักษณะพิเศษของเขาครับ โอ้แสงระวีนี่ว่าไปก็นั่นซะนี่สองกว่านะ แต่ผมเป็นเจ้าของนี่ผมสิว่าสองกว่าคนเด้ดิ ว่า150,000นี่โอ้ยว่าหน่อยโพดนะครับ ผม จะเห็น จริงๆแล้วอยู่ร้อยเอ็ดอาจสามารถนี่ แต่ผมมาดูอยู่เด้พี่น้องแล้วก็ผมเคยพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งควายดอนหมู่หนึ่งอยู่บ้านแซงแหลมครับ คือแม่เพิ่นจะเลี้ยงควายดอนทั้งหมดนะครับ ผมเรามีพระเอกตัวหนึ่งชื่อว่าบักกึม บักนั้นผมก็ว่ารูปหล่อแล้วเด้อพี่น้องเฮาบักกึมแต่ว่าไปเบิ่งช่องเหตุผลเหนือชีวิตเด้อไอ้กึมเด้อแล้วนี้ช่องควายเฮาก็มาเบิ่งนะครับก็อยู่กับคุณแม่วันนาคือเก่านะครับ อีกช่องหนึ่งเขาก็ไปเบิ้งพันไม้น้ำแม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่สวนไม้นั่นล่ะแต่มาเบิ้งควายดอนของแม่มียักโตครับเนี่ย
มีสามตัวค่ะ
สามตัวแต่นี่เป็นพระเอกเลยเนาะ
ค่ะ
จับปั๊บเนี่ยหูเลยเด้เนี่ย <laughs> แต่ว่าช่องนี้ผมบ่ค่อยเอาหน้าสู่บันไดเด้พี่น้อง
ค่ะ
ส่วนหลายจะได้ยินได้เสียงมื้อนี้ก็เบิ้งหน้าไปเต็มๆนำนะครับ ผมไอ้นี่จักปีแล้วครับ
4 ปีค่ะ
4 ปีโอ้แสดงว่าได้ผู้สาวหลายคนแล้ว
ได้หลายแล้ว
<laughs> ผู้สาวนี่มันใส่เท่าไหร่ครับเนี่ย
1,500ค่ะ
1,500เอ้าคือว่าเถือกแท้
ก็1,500
มันตัวใหญ่อยู่แม่คือว่าเถือกแท้ครับ
ค่ะ ราคาเกษตรกรค่ะ
อ๋อราคาก็สิว่ามองอันไทยอื่นเพิ่น2,000 หมื่นพุ่นเด้
จ้า จ้า
แต่ว่า1,500นี่ต้องเอามานี่
แม่นค่ะ
เพราะว่านี่ครับมีซองให้เสร็จสรรพนะครับ
บ่นี่สองอาบน้ำค่ะบ่สองอาบ
อ๋อ <laughs> นี่ซองอาบน้ำเพิ่น
นี่สาวอาบน้ำเหรอ
ซองอาบน้ำเพิ่นโอ้ อันนี้ชื่อไอ้หยังก็ไอ้
เทพทองค่ะ
พี่เทียบทอนะครับจะเห็นรวมอยู่หน้าฟาร์มครับพี่น้องเฮาตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
150บวกค่ะ
150บวกเนาะแต่ว่าคุ้นๆครับพี่น้องเฮา
ค่ะ เชื่องเชื่อง
คุ้นเครื่องแล้วก็ พี่น้องเฮาไก่มันโตใหญ่ปานนี้ดิครับ โอ้เบิ่งหัวมันได้ไหมล่ะครับเอาเบิ่งหัวควายกับหัวคนใส่กัน <laughs> มันโตใหญ่แฮงอีหลีเด้ครับ
เทพ เทพ
โตใหญ่จนบ่น่าจะเชื่อได้เลยว่ามันเป็นควายนะครับ ผมพี่น้องเฮามันโตใหญ่อีหลีเอาเป็นหยังจังน้ำตาออก
มันน้ำตาใหญ่ น้ำตาใหญ่แล้ววันนี้มันถึกล้มแล้ววันนี้มันก็เลย
<laughs> ว่าไปดอก ครับผม
น้ำตาออก
อ๋อตัวนี้จริงเราบัดนี้เนาะไอ้ตัวนี้นี่เพิ่นเป็นสายเงินอุทัยเนาะครับ
แม่นค่ะ
เป็นหลานบ่ครับ เงินอุทัยนี่จะเป็นปู่
เป็นลูกมังกรทองค่ะ
ลูกมังกรทอง
แม่บัว
มังกรทองนี่เป็นลูกเงินอุทัยบ่ครับ
แม่บอกว่า
บ่แม่นครับแม่เขา
อ๋อแม่เขานี่เป็นลูกเงินอุทัย
แม่แม่นครับแม่เขาเป็นสายเงินอุทัยแม่นครับ
แม่ไอ้บัวหลวงอะนะ อ๋อ ก็เลยเป็นเงินอุทัยนี่เป็นคุณตานะครับผม กะนี่แหละพี่น้องเงินอุทัยมันก็เป็นควายดำเนาะ
เออ
แม่นครับ
แต่ว่าก็มันก็บ่ได้มีกฎตายตัวว่า
แม่เป็นดำ
ครับผม
แม่เขาเป็นดำครับตัวนี้
แม่เป็นดำเราแต่ว่าลูกออกมาก็เป็นดอนคือควายดอนนี่มันบ่เป็นควายพันธุ์เด้พี่น้อง มันเป็นยีนที่แตกต่างออกไปก็เหมือนช้างเผือกนั่นแหละนะครับผม
ฝรั่งฝรั่ง
ก็ พ่อดำแม่ดำลูกอาจจะดอนพ่อดอนแม่ดอนลูกอาจจะดำก็ถมเทไปนะครับผม
แต่ว่าลูกส่วนมากที่ออกแม่ดำสำหรับเป็นดอนเด้อค่ะ
อ๋อครับผม
ลูกตะฮักตะฮัก
ครับผม
พอเหรอ
ครับ แม่ดำแล้วพ่อดอนนั่นสิบอกครับ
บ่เนี่ยพ่อตัวนี้ล่ะอันนี้เป็นพ่อลูกเทพท้องนี่แหม
เพราะ เทพท่องนี่ดอน
ลูกเทพท้องนี่ออกมานั่นทับแม่ดำแม่
อ๋อครับผม
แล้วก็ออกมาดอนคือพ่อ
ครับผมครับดอนคือพอ
ค่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่แห้งอยู่ดีเลยพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่แห้งนะครับสูง 150
นี่ล่ะ มาสูง 165เลยค่ะ
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ 150กว่านะครับพี่น้องเขาเพราะว่ากัน
60กว่า
บ่สูงหลาย
170 นี่ประมาณ
บ้าน
เป็น
โนนแม่สูง 165แม่
ผม ตัวใดครับ ของแม่นี่165
ค่ะแม่
แต่ว่ามันเตี้ยกว่าแม่ครับ
ก็สิอยู่ กันว่าล่ะมันเตี้ยก่อนว่ามันก็สิ 150กว่า
แม่นครับมันสูงมัน 150กว่าบ่ถึง160ครับ
บ่ถึงหรอก
ตัวนี้มีคนมาให้ราคาบ่แม่
มีอยู่แต่
มีอยู่แต่ว่าบ่เอาเนาะ
ว่าเราบ่ทันได้ขาย
เพิ่นให้เท่าใดครับผู้มาให้
เพราะว่าให้เพิ่นก็ให้300,000นี่ล่ะ
โอ้คือสิให้ ขี่ให้แท้ <laughs> ควายงามก็ได้ <laughs> ให้ตีซะตัวบัดนี้ให้ขี่ให้โพด300,000ล้วนนี่ ครับผมฮะ
วันนี้เราก็เลยบ้านเอาไว้เรามักลูกชายมัก
ครับผมก็
ลูกชายอยากเลี้ยงอยากไว้
ผมไปท้ายควายร้อยเอ็ดคอกแรกๆนะครับพี่น้องเฮาอยู่ตำบลหนองบอน เป็น อิหยังก็ล่ะ ไทยหยังก็ไทยอะไรนะ
เอาย่างเทียบย่าง
ไทยเจริญฟาร์มไม่ยังกันนะ
ไทยรุ่งเรืองฟาร์ม
อ๋อไทยรุ่งเรืองฟาร์มแต่มีไอ้ช่างสกล
อ๋อ
มีไอ้ปานเทพผมนี่เป็นช่องแรกที่เขาไปไทยครับพี่น้องได้รับเกียรติแต่ว่าทั้งปานเทพทั้งช่างสกลก็ปล่อยแล้วนะครับพี่น้องก็ได้นะครับผม มีอีกตัวอื่นป่ะเนี่ย
มีอยู่ลามเขาได้เอาลามบ่
อยู่ใส่ครับ
เขาได้ลามบ่ อยู่โฮม
อ๋อเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาไปเบิ้งอยู่โฮมไปเบิ้งอยู่โฮมก็ได้ว่าเอามากก็ได้ครับแม่ไอ้นี่เดี๋ยวให้ไอ้หยังก่อนล่ะ
เทพ
ไอ้ยกหยังก่อนนี่
ไอเทพทอง
ไอ้เทียบท้องเดี๋ยวไอ้เทียบท้องไปพักผ่อนครับพี่น้อง โอ้ยไงเราหูนะครับผม หูนะครับผมเดี๋ยวให้ไอ้เทียบท้องไปพักผ่อนครับ
เรียก
นี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวเป็นยูทูบเบอร์
แม่ลำชีค่ะ
แม่ลำชี
ท้องมังกรขาวได้4 เดือนแล้ว
อ๋อใส่ไอ้ มีลูกมังกรขาวในท้อง4 เดือนแล้วเนาะครับอันนี้เอื้อนว่าเล็บหยังครับเนี่ยครับ
ค่ะ จักละเด้อบัดเนี่ย
เล็บงามงามครับอันนี้คือเล็บบ่ได้แต่งเลยได้ครับ
เตี้ย เป็นเรียบลายเตี่ย
แม่นครับอันนี้คือบ่ได้แต่งเลยได้ครับ
ลายงามเตี่ย
คือมันเป็นลักษณะพิเศษของเขาครับ
ค่ะ
เป็น
เป็นเบิดบ่
แม่นครับ ลังคน เล็บสิเป็นกาบคือยังมัน สิลอกคราบเนี่ยอันนั้นเขาแต่งครับ
อืม
ซึ่งบ่ดีนะครับผมบ่ดี
ค่ะอันนี้บ่ได้แต่งดอกเอามาธรรมชาติ
ครับผมว่าแต่งนี่ธรรมชาติงามงามครับพี่น้องเฮา อย่างสะอาด แต่อันนี้บ่ได้แม่นผู้สาวไอเทียบท้องเนาะ
บ่ค่ะบ่แม่น
เอามาตั้งหากบ่ครับ
แม่นค่ะ อันนี้เอามาก่อน
อ๋อเอามาก่อน เอามาก่อน
เอาเพิ่น
อันนั้นนี่หยังครับนั่นว่า
อันนั้นมันห้องไอ้เบิ้มพันล้าน
อ๋อทองไอเบิ่มพันล้าน
ได้
ซื้อหยังครับ
ซื้อไอ้แสงระวี
โอ้ เสียงเราพี่ป้านผมเหลียวเบิ่งที่แล้วผมนึกว่าโอปอครับพี่น้อง เพราะโอปอเคยไทยให้พี่น้องเบิ่งใต้คลิปต้นๆผมพุ่นละครับน้องโอปอก็ไปแล้วนะครับโอปอส้มนี้เพิ่นเมียเพิ่นไห้ไปเนี่ย
ตัวละ150,000ค่ะนี่
อ๋อ150,000กะ
ค่ะ ตัวละ150,000ก็ขาย
150,000 ก็พอฟังอยู่ครับพี่น้องก็ได้ควายใหญ่เลยนะครับผม
ค่ะ
ได้ควายใหญ่ควายงามเลยเด้ตัวละ150,000นี่ครับผม นี่โดยเฉพาะตัวดำนี่ครับผม โอ้ คือส่งเอาเรื่องแท้ล่ะ
ว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
ฮะเอาเรื่องกับว่าเป็นหยังนะพี่น้องนี่แสงระวีนี่แหม <laughs> แสงระวีนี่แหมแต่เขาเบิ่งแสงระวีมั้ย อ๋อสวัสดีค่ะน้องแสงระวี น้องแสงระวีมีกำไรด้านหลังครับ มีกำไรนะเราก็มีไอ้เบิ่มพันล้านอยู่ในท้องมีลูกไอ้เบิ่มนะพี่น้องเฮา
8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนเอาไก่สิออกเลยตัวนี้แล้วตัวแสงระวีนี่ลูกจักลูกแรกมันป่ะนี่
ลูกสองครับลูกสองในท้อง
อ๋อลูกสองลูกแรกเพิ่นเนี่ย
ลูกแรกเพิ่นอยู่ไสบุ
ปล่อยไปแล้วเนาะ ลูกแรกเพิ่นได้ลูกผู้
อันนี้ซื้อมาเป็นท้องมันครับ
อ๋อ ก็คือ เพิ่นติดมานำแสงระวี
แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็150,000เนาะครับเนี่ย โอ้150,000ก็ผมถือว่าได้ของดีเลยเด้พี่น้องเฮา คัน150,000นี่ถือว่าได้ของดีเลยเด้เพราะว่ามันโตใหญ่แหมครับ โตใหญ่แล้วก็เบิ่งมันใหญ่แห้งนะครับผม
ตัวนี้สูง142ครับ
142ก็140ขึ้นน่ะมันโตใหญ่แหมครับ หุ่นเคียงเต็มเลยนะครับผม150,000นี่ถือว่าได้ของดีเลยเด้เนี่ย แม่คือบ่ว่าไปก็นั่นเนี่ย <laughs> คือว่าหน่อยเนี่ย เนี่ยผมไปเห็นตัวน้อยๆก็แสนกว่าแล้วเนี่ย โอ้แสงระวีนี่ว่าไปก็นั่นซะเนี่ยสองกว่านะ <laughs> แต่ผมเป็นเจ้าของนี่ผมสิว่าสองกว่าคนเด้ดิ ว่า150,000นี่โอ้ยว่าหน่อยโพดนะครับผมแต่ก็เพราะเป็นหยังนะครับมันก็ อยู่ที่ความพอใจของเจ้าของควายแล้วก็อยู่ที่ความพอใจของผู้อยากได้นะพี่น้องเฮาบ่มีหยังตายตัวครับ จังผมนี่มันว่าหาเมื่อนผมก็เอาบ่ได้ดอก <laughs> เพราะว่า50,000ผมก็เอาไว้ได้นะครับผมแต่ว่าแสงระวีนี้สวยมากครับพอเคยเห็นโอปอพี่น้องจำโอปอได้เดี๋ยวแท็กโอปอให้เบิ้งนะครับ โอปอนั้น350,000ไปแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็ปล่อยแล้วแต่ว่าก็นี่ตัวนี้ก็ใหญ่พ่อๆครับอาจจะน้อยก็โอปอจักหน่อยแต่ว่า ผมว่า200,000ก็บ่น่าเกลียดครับพี่น้องเพราะว่ามันโตใหญ่มันโตงามนะครับผม มีกำไรด้านหลังแล้วก็เบิ้งม่านเบิ่มพันล้านใส่เต็มเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามครับพี่น้องเฮา น้องจูงควายอยู่นี่ซื้อหยัง
ชื่อโฟร์ครับ
ฮะ
โฟร์
โฟด
สระอูฟอฟันสอเสือ
อ๋อน้องโฟดครับผมเลี้ยงควายมาจักปีแล้ว
ผมก็เลี้ยงนี่แหละครับ
เขาก็เลี้ยง
ครับ
มีหยังที่ได้จากการเลี้ยงควายนี่มีหยังเนี่ย
ก็ผมมักเลี้ยงควาย
มักเลี้ยงควายเนาะ
แม่นครับพอ
ก็มักเป็นแบบ ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวเลยเนาะ
แม่นครับ
นอกจากควายเราคิดว่าเปลี่ยนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังบ่
งัวก็มีอยู่บ้าน
อ๋อมีอยู่
บ้านอยู่ชัยภูมิครับ
อ๋อแต่ว่าเลี้ยงควายมันนั่นก็มักกว่าเนาะ
มีสามตัว แม่นครับ
อ๋อมันก็มักก็คือ
เลี้ยงง่ายกว่างัว
เลี้ยงง่ายกว่าง่ายกว่าจังใดครับ
แม่นครับ มัน ปล่อยไปไอ้ล่ามกินมันก็แล้วแล้วครับ
อ๋อมันก็แล้วงัวมัน ได้เกี่ยวหญ้า
แม่นครับ
มันเลือก
<laughs> ไปคลิปก้อนเนี่ยพี่น้องเขาคลิปก้อนเนี่ยว่างัวมันแย่งว่าซั่น
มันเลือกกิน <chuckles>
<laughs> ไปทั่วเทียบว่าซั่นนะครับแต่ว่าควายมันอยู่นะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ผู้มัก ก็คือผู้มักควายก็จังผมนี่ผมก็ไทยที่ควายครับพี่น้องเพราะว่าผมก็มักคือกันนะครับผมเอาให้น้องแสงระวีไป พักผ่อนนะครับผมก็มื้อนี้ก็ มีโอกาสเข้ามาเรียนทาง อีหยังก่อนล่ะแม่พันไม้เลื้อยติ
สวนไม้ล้อมเรือน
สวนไม้ล้อมเรือนฟาร์มนะครับผมนอกจากจะมีต้นไม้ งามๆเป็นพันไม้เฮาเบิ่งเฮาหาเฮาเลือกแล้วก็ มีควายดอนงามๆนะครับมีควายดอนพระเอกนะครับผมไอ้ เทพทองนะครับผมเป็นควายดอนพอพันธุ์ใหญ่นะครับกะออกมาทับตัวอยู่นี่กับ1,500นะครับพี่น้องแต่ว่าคันเอาออกทั้งนอกก็คิดค่ารถเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมกะ เดี๋ยวเบอร์ก็มีนะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งกะ ถนนเส้นร้อยเอ็ดอาจสามารถนะครับอยู่ บ้านโนนนาเลียบ้านโนนนาลีหมู่ที่9ตำบลโหรา
นั่น
อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็จะเห็นต้นไม้หลายๆดอกมี2สวนแล้วก็จะมีรูปไอ้เทพท่องขึ้นอยู่หน้าฟาร์มนะครับผมก็แวะเขามาเยี่ยมมาชมได้คือผู้ใดอยากมาหาก็ ถือเงินมานำนะครับผมก็คุยกันได้นะครับผมแต่ว่าผมนี่ มันว่า30,000ผมก็เอาบ่ได้ดอกนะครับผมก็ มาผมก็มักคือกันผมก็มาเบิ้งแล้วก็ถ่ายไปให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งไปสู้พี่สู้น้องเขาเบิ้งครับผมเอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แม่วันนานะครับผมให้ขอมาเบิ้งควายแล้วก็เดี๋ยวให้แม่เรามีควายงามๆจังซี่ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ้งจังซี่ไปตลอดแล้วก็อยากได้พันธุ์ใหม่ก็เข้ามาได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับผมนี่ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องโฟสนะครับผมเขามาเบิ้งควายแล้วก็
สวัสดีครับ
ให้อนุรักษ์แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเด้อ
ค่
ครับผม
ครับผมอ่ะพี่น้องเขาก็จบซ้ำนี่แหละครับเขาก็เดินทางต่อครับคนค้นชีวิตครับ
ะ
โอ้